สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่เดทมานะจ๊ะ The Hangman The Sun นะคะ แปดดาบ The Tower โอ้พลังงานตอนนี้มันเหมือนมีการจบกับอะไรบางอย่าง และมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ มีทิศทางที่เป็นเงื่อนไข ข้อจำกัด หรือมนมองว่าคุณอาจจะมีกำแพงทางความรู้สึกในช่วงเวลานี้ด้วย เหมือนเราตั้งเกณฑ์ตั้ง criteria ไว้ในใจนะคะ แบบว่าการที่จะเปิดใจหรือการที่จะให้โอกาสนะคะใครได้เข้ามาในชีวิตมนคิดว่าเหมือนกับคุณมีเกณฑ์ในใจที่อยากจะสื่อสารออกไปเนาะ แล้วก็เหมือนช่วงนี้ดูนิ่งๆ ดูเหมือนอาจจะเพิ่งเบรกเพิ่งพักกับเรื่องความรักมา หรือบางคนอาจจะเพิ่งจบกับสถานการณ์บางอย่างมา จบกับบางปัญหา บางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงาน The Tower มันเหมือนเป็นการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้ เรื่องเซอร์ไพรส์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ หรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันมี step อะไรที่มันเหนือความคาดหมาย เกินกว่าแผนเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้เนาะประมาณนี้เลย เป็นทิศทางการเปลี่ยนแปลงการ ปรับเปลี่ยน ที่เราว่ามันมีความว้าวอะหรือว่าคุณอาจจะเจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ มันเหนือความคาดหมายมากๆ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทิศทางพลังงานจะเป็นยังไงอีกเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่า รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะจ๊ะ คิดว่ามีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นบางอย่างจบกับอะไรบางอย่างและได้เริ่มต้นใหม่ มาดูซิว่าพลังงานเป็นยังไงอีก อัศวินถือไม้เท้า ห้าเหรียญ สามถ้วย The Strength สี่ไม้เท้า มันมีเรื่องของความมั่นคง มีเรื่องของความมั่นใจที่จะก่อเกิดขึ้นนะคะ มีพลังงานที่เป็น พลังงาน The Strength เหมือนกับ อยู่ใน แง่มุมของ การต่อยอดใน step ที่มันเป็นการ manage ได้ การจัดการได้นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้ มันว่าคุณ เอาอยู่กับสิ่งที่คุณเจอเนาะ ภาพพลังงานสามถ้วยมันเป็น แง่มุมของพลังงานของ friendship ก็ได้นะ บางคนอาจจะ ได้เจอความสัมพันธ์ที่เราได้เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน หรือว่า ได้เริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรกันในชีวิตนะคะ มีพลังงาน friendship มีพลังงานการ keep connection กันไว้ในชีวิต มันรู้สึกเหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ได้เติมเต็มมาก แต่คุณมี passion ในการที่แบบ จะเดินหน้าในการที่จะก้าวไปข้างหน้า มี passion กับการใช้ชีวิตต่างๆ เนาะ เป็น step ของการที่จะต่อยอดในเรื่องของความมั่นคง ให้กับตัวคุณเอง ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูคุณจะ ได้รับการ take action ไปในรูปแบบไหนนะคะ สองไม้เท้า สามเหรียญ Hierophant นะคะ แล้วก็ห้าดาบ ไปใน way ของการวางกับสถานการณ์ปัญหาบางอย่าง ได้พัฒนาตัวตนหรือมีเกณฑ์ได้เจอกับความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาได้ต่อยอดได้นะคะ มีการ planning การวางแผน มี step ของปัญหาอุปสรรคที่คุณอาจจะได้เจอ แต่มนคิดว่าแนวความคิดหรืออะไรหลายอย่างของคนคนนี้ คนที่จะเข้ามามันมีการสอดคล้องสอดรับไปกับคุณได้ แล้วก็ปัญหามันจะมีแนวทางของทางออกจุดกึ่งกลาง การปล่อยวางนะคะ เป็นต้นเนาะ ประมาณนี้ เรามาดูกันแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ Page of Water นะคะ เด็กถือถ้วย Seven of Air สามไม้เท้า The Hermit เป็นการนิ่งขึ้น เป็นพลังงานของพลังงาน passion นะคะ ที่มีเนาะ มันว่าน่าจะมีเกณฑ์ได้เปิดใจแหละ แต่ยังเปิดใจแบบที่ก็ยังระมัดระวังความรู้สึกของตัวเองไปด้วย ประมาณนั้น แล้วก็มีการได้เริ่มต้นนะคะ มีพลังงานที่เป็นเป้าหมาย มีพลังงานที่เป็นมุมมอง ในแง่มุมของความรู้สึกเนาะ มันน่าจะได้มีความแบบเป็นตัวตนในแบบของตัวเองนะคะ อยู่ในแบบฉบับของตัวเอง อยู่ในทิศทางที่เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ คือมีโลกส่วนตัวให้กับตัวเองด้วย แต่มันก็คิดว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เปิดใจ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟบ้าง ไพ่มีขึ้น10เหรียญ มี The Moon มี10เหรียญ 8เหรียญ มีไพ่ Release นะคะ Transformation มันเหมือนกับการเปลี่ยนผ่าน การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะมนคิดว่าอยากให้คุณโฟกัสให้ถูกจุด โฟกัสให้ถูกประเด็นเนาะ การเติมเต็มความสุขนะคะ พลังงานที่เป็นพื้นที่ safe zone พื้นที่สบายใจเลือกใน way ที่เรารู้สึกว่าเรา happy เรามีความสุขหรือเราสบายใจเนาะบางสิ่งบางอย่างเหมือนว่า follow ตามสัญชาตญาณหรือตามความรู้สึกของตัวเองได้เลยการ transform แบบนี้ การเปลี่ยนแปลงหรือให้พลังงานที่มันอยู่ในหมวดของความ freedom มากยิ่งขึ้นนะคะมนคิดว่าคุณน่าจะได้มีโอกาสแนวทางที่ให้เรารู้สึกว่าเราไปอยู่ในพื้นที่ safe zone พื้นที่ปลอดภัยของตัวเราได้ อาจจะ follow ตามสัญชาตญาณความรู้สึก แล้วก็โฟกัสกับเป้าหมายในชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้ มองว่าแนวโน้มก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับตัวคุณนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ